วันนี้เราก็จะมาเล่นปลูกสวนอีกแล้ว แล้ววันนี้ก็มาอัปเดตสวนเหมือนเดิมนี่แหละ ก็ไม่มีอะไรเนาะ โอ้ ในเซิร์ฟนี้มีคนเล่นสามคน ว้าว โอเค แล้วก็จะมารีวิวสวนเหมือนเดิมนะ ว่าสวนมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหม ก็ชอบแล้วไปดูกันเลย โอเค ไปกันเลย แท้แท้นี่ก็คือสวนในมานะ ที่มีเพิ่มมานะ ก็จะมีอะไรนะ ต้นสับปะรดนะ แล้วก็มีต้นอันนี้ต้นโกโก้ แล้วก็จะมีต้นสับปะรดอีกสองต้นนะ โอเคนะ นี่ก็ แล้วก็อีกอันนึงก็คือที่ไอลามีเพิ่มมานะ คือปู นี่ ปู 4 ขวบเพิ่งมาใหม่วันนี้ โอเค ต่อ คือไม่รู้ว่า ปกติต้นโกโก้มันสูงเท่านี้ใช่ไหม เพราะรู้สึกว่ามันเตี้ยมาก ดูดิ คือต้นโกโก้เตี้ยมาก อันนี้ไม่ได้ล้อ แต่พูดจริง ก็เนี่ย ดูดิ มันสูงเท่าแก้วมังกรแล้วอะ อันนี้ก็งงอยู่นะว่า คือไอลามีเมล็ดอันนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เนี่ย คืองงมาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ฉันมีเมล็ดอันนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ อ่ะ ทุกคนดู เมล็ดอันนี้ไอลาไม่เคยมีนะ อาจจะไม่เห็น เดี๋ยวเปลี่ยนสีให้ อันเนี้ย เนี่ยเห็นเมล็ดอันนี้ไหม นั่นแหละทุกคน เมล็ดอันเนี้ย เนี่ยสีเหลืองๆ เนี่ย คือเมล็ดอะไร ทั้งๆ ที่ไอลาไม่ได้ปลูก โอ้ย ช็อกโกแลตนี่ก็เนาะ โอเค ไปรีวิวกันต่อ ก็ฟลามิงโก้ก็น่าจะมีมานานแล้วมั้ง จำไม่ได้อะ แต่ว่าคือจะบอกว่าเงิน คือเงินลดไปเยอะมากทุกคนดู อะไรกันเนี่ย อยู่นิ่งๆ สิ อ้า ทุกคนเห็นไหม ว่าเงินในนั้นมันน้อยขนาดไหน แต่ว่ามันวงไม่ได้นะ มันเกินขอบ โอเค มา ก็จะมารีวิวสวนอีกรอบนะ คือ อุ๊ย มันเรียงเลยอะเล็ก กลาง เอ้ย เล็ก นิดหน่อย กลาง โต มันเรียงเลยอะ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีไปทำไมนะ จะถอนออก เพราะฉันไม่อยากได้มัน อ้าว อะไรเนี่ย จะถอนแต่เอาเก็บมาซะงั้น นี่ก็จะเป็นต้นฟักทองกับแตงโม แล้วก็มีแก้วมังกร โกโก้ มะพร้าว มะพร้าว บลูเบอร์รี่ แอปเปิ้ล บลูเบอร์รี่ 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 แก้วมังกร มะเขือเทศ แอปเปิ้ล ไผ่ พริก บลูเบอร์รี่ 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 คือบลูเบอร์รี่เยอะมาก สตรอเบอรี่ มรกต แอปเปิ้ล บลูเบอร์รี่ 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 ไผ่ มะเขือเทศ <laughs> แล้วสวนจิ๋วก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือสตรอเบอรี่ มรกต มันก็มีมะเขือเทศ ดอกไม้อะไรไม่รู้ แล้วก็ อ้า ช่วยด้วย องุ่น บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ กระบองเพชร กระบองเพชร ไผ่ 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 สตรอเบอรี่ โอ้ย สตรอเบอรี่กับบลูเบอร์รี่เยอะมาก แล้วก็อะไรนะ มะเขือเทศอะ ยกเว้นไอ้นี่เลย อะไรนะ บลูเบอร์รี่อะเยอะสุด ก็องุ่นนะ คือองุ่น ตอนแรกมันไม่ได้เตี้ยขนาดนี้นะ แต่รู้สึกว่าเหมือนก้านมันหย่อน มันก็เลยกระโดดขึ้นได้ อ้าฮะ มันคือสีดิสโก้ใช่ไหมอะ <laughs> คืออยากรู้มากเลยว่าตอนนี้ต้นสับปะรดเราเป็นไงบ้าง เจ้าปูไปไหนมา ทั้งๆที่แกไม่ได้เอาอะไรมาเลย แล้วเมื่อกี้แกไปไหน คือหิวช้าแท้ เออ ก็หิวเร็วอยู่นะ ว่ามันจะครึ่งหลอดแล้วอะ แต่ก็ยังไม่หิวก็ดีนะ ขี้เกียจป้อน มีใครเป็นบ้างแบบว่าจะให้อาหารสัตว์ใช่ปะ ก็ต้องแบบว่ารอให้สัตว์อยู่นิ่งๆอะ แล้วก็กดไปตัวสัตว์อย่างเงี้ย ปึ้ง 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 อย่างเงี้ย แล้วก็กดอันที่สาม เอ้ย อันแรกอะ เอ้ย อันที่สองอะ อันฝั่งซ้ายอะ นั่นแหละ คือบางคนอาจจะเป็น แต่ว่าตอนแรกๆไอลาก็เป็น แต่ว่าไอลารู้แหละ วิธีที่ไม่ต้องรอให้สัตว์หยุดนะ เราก็แค่ต้องกดตรงนี้ เครื่องหมายตรงนี้ทุกคนนี่ เครื่องหมายตรงนี้ เห็นไหม เครื่องหมายอันนั้นแหละ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่ เครื่องหมายอันนี้ เครื่องหมายอันนี้ทุกคน นี่เห็นไหม นั่นแหละ ก็ให้ทุกคนนะ กดไปแบบนี้ แล้วทุกคนก็จะเห็นนะ มันจะมีสามอันใช่ไหม ก็คืออันที่หนึ่ง อันที่สอง แล้วก็อันที่สาม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนะทุกคนนะ นี่มันจะมีหนึ่ง สอง สามอัน มันจะมีสามอันทุกคนเห็นไหม ถ้าให้ทุกคนอะกดอันแรกอันนี้ นั่นแหละแล้ว นี่ให้ทุกคนกดอันแรก แต่ขอไม่เขียนนะ นี่ให้ทุกคนกดอันแรกอันนี้ นี่นะ แล้วก็ถืออะไรก็ได้ สมมตินะ ถืออาหารอะไรก็ได้ ที่เราจะให้สัตว์ตัวนั้นกิน แล้วก็กดตรงนี้ ต้องถือผลก่อนนะ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วอันนี้ใครเนี่ย อยากแบนออกจากอันนี้เลย ไม่อยากให้อะ ฉันให้บลูเบอร์รี่แกแล้วกันนะ เอาไป มา ก็ไม่รู้ว่าจะขายอะไร อ๋อ ผิดร้าน ไม่รู้ว่าจะขายอะไรนะ แต่ก็ ฮะ โอ้ ขายได้น้อยจัง ว้าย จะเอาไหมเนี่ย มาดูกันว่าเขาจะเอาไหม เมื่อกี้ที่เห็นคือเขาไม่หยุดนิ่งสักทีนะ เขาน่าจะกลับสวนตัวเองไปแล้วแหละ โอเค งั้นไม่เป็นไร เราเอาไปขาย จบ โอเค เรียบร้อย ก็ได้เขา อะไรอะ ทำไมรู้สึกเหมือนฟ้ามันจะมืดๆอะ เขาไม่มีอะไรหรอก แต่เราจะมาดูสวนของเพื่อนกัน มาดูกันดีกว่าว่า อันนี้มีอะไรมาขายไหม อะไรเนี่ย ต้น watermelon มาก็เก็บเลย ก็ไม่รู้ว่าจะซื้อไปทำไม <laughs> แต่นี่ซื้อไปก็ไม่เอามาขาย ซื้อไปให้มันรกๆแค่นั้นแหละ มา ที่เดิมดั้งเดิมไปเลย ฉันเผลอเก็บไปขาย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ปลูกใหม่ เรียบร้อย โอเค เอาแตงโมไปขายกัน คือวันนี้ขายบ่อยมากอะ โอ้โห ขายได้ 8,000 เอง จะเอามาอีกทำไมเนี่ย อุตส่าห์เก็บแล้ว อะไรอะ อะไรล่ะน่ะ นั่นน่ะอะไร เนี่ยอะไร ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับการรีวิวสวนว่าเปลี่ยนแปลงไปตรงไหนไหมก็เหมือนเดิมนะ วันนี้คลิปนี้ถือว่าดีนะ เพราะว่าขอยังไม่ได้เลย ก็คือแบบขอให้เมน 10 เมนแล้วจะทำใช่ไหม แล้วก็ไลค์ แต่อันนี้ยังไม่ถึงเลยก็ทำให้นะ แต่ว่าคลิปต่อไปจะไม่เอาละ ต้องให้ถึงจริงๆ แล้วถึงจะทำ เคนะคน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายโย